สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาทักทายกันนะคะ คืนนี้เป็นวันไหว้พระจันทร์นะจ๊ะ สุขุสุขคนนะคะ วันนี้เราทานผัดดอกเผือกแล้วก็ผักกาดดองแล้วก็ปลาทูนะจ๊ะ ปลาทูนี่เหลือๆนี่ก็ไม่ต่างกันจากปลาร้าหรอกจ้ะ <laughs> หยอกเล่น มาทานกันจ้ะสุขุสุขคนนะคะ ข้าวเช้าค่ะ จริงๆว่าเช้านี้จะไม่กินข้าวแล้วนะ ทนความหิวไม่ไหว ท้องร้องก่อกี้กรอกกรอกกรอเลยอะ ไอ้พวกเนี้ย เป็นลูกน้องเขา พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ฟังก็ไม่รู้เรื่อง แวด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  ทุกวันทุกคืน แล้วคุณรู้ถึงความรู้สึกไหม พูดอะไรแล้วฟังไม่รู้เรื่องเงี้ย แล้วก็เสียงดังตลอดเวลาเนี่ย ว่ามันน่ารำคาญแค่ไหน รำคาญมาก แต่พวกมันก็อยู่ไอ้นี่ อยู่กับลูกพี่พวกมัน แต่เราก็อยู่บ้านเราอยู่ที่เรา แต่บอกตรงว่าเสียงนี่น่ารำคาญมาก ต่างด้าวภาษา ฟังไม่รู้เรื่อง เจ้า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 ตลอดเวลาเลย เป็นลูกน้องเขา ไม่มีบัตรมั้งพวกเนี้ย ไม่มีบัตรประชาชน อยู่กับลูกพี่ลูกพี่ทำบัตรให้ พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้เจ้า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 น่ารำคาญมาก ฟังก็ฟังไม่รู้เรื่อง ชอบมาตีสนิทฉันนะ ฉันไม่รู้จัก ไม่ชอบ เป็นลูกน้องเขาอะ แต่อยากจะมาตีสนิทฉันนะคิดดู บัตรก็ไม่มี วันก่อนมาถามฉัน มีลูกเล็กว่ะ ซักผ้านวมไม่ได้ผ้านวมใหญ่มากว่ะ เอาไหมฉันซักให้ไหมว่ะ ฉันใหญ่บอกว่าเห็นฉันติดป้ายไหมว่าเป็นร้านซักรีดน่ะ ผ้าห่มใหญ่มาก เทียบกับผ้าห่มฉันน่ะ ครึ่งเดียวเอง วุ่นวายวุ่นวายพูดอะไรก็ไม่รู้ ฟังก็ไม่รู้เรื่อง พวกนี้ไม่มีบัตรประชาชนนะ ต้องให้ลูกพี่ทำให้ ถ้าลูกพี่ไม่ทำให้ก็อยู่ในประเทศไทยไม่ได้นะ วันพูดอะไรก็ไม่รู้ น่ารำคาญมาก วันไหว้พระจันทร์ทุกปีพระจันทร์ไม่มา คืนนี้พระจันทร์มาแน่นอน จะไม่จัด เฉยๆ เป็นคนเรียบๆง่ายๆ อะไรก็ได้ ไม่มีความตื่นเต้น ไม่ได้ตื่นเต้น คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เดี๋ยวไปเล็มต่อนะคะ บ๊ายบาย